สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยความรักกันค่ะ วันนี้ค่ะ เรื่องราวที่นี้จะมาเล่ามาแชร์นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนาฬิกาชีวิตนะคะ ซึ่งมีค้นพบหลังจากที่นี้ค่ะ มีการพัฒนาตัวเอง จริงๆแล้วอะ topic นี้ว่านี่จะเอาไปเล่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่านี่ยังไม่มีโอกาสที่จะหาตัวอย่างดีๆนะคะ ที่จะมาอธิบายให้เข้าใจได้ จนกระทั่งวันนี้ค่ะ เกิดตัวอย่างกับชีวิตของนีเองนี่ก็เลยอยากจะมาเล่ามาแชร์เผื่อว่าเป็นประโยชน์ในการที่จะ ทุกคนเอาไปใช้ประโยชน์นะคะ ในการปรับตารางชีวิตของตัวเองคำว่านาฬิกาชีวิตนะคะ หมายถึงว่าการที่คนเราอะค่ะมีช่วงเวลาหนึ่งอะค่ะที่มันเป็นประจำเป็นประจำแล้วมันทำให้เราอะปรับตัวกับเวลาดังกล่าวได้โดยอัตโนมัตินะคะ ยกตัวอย่างค่ะ ถ้าเราตื่นตอนเช้าอะค่ะ ถ้าคุณเคยตื่นตีห้าถ้าเราตื่นตีห้าเป็นประจำเป็นประจำอะค่ะ ตอนแรกอาจจะต้องใช้นาฬิกาปลุกในการที่จะปลุกให้เราตื่นในเวลานั้น แต่ถ้าผ่านไปแล้วในช่วงเวลาหนึ่ง5 วัน 10 วัน 20 วัน 30 วันนะคะ ร่างกายของเราอะค่ะ ชีวิตของเรามันจะสามารถปรับอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุกอะค่ะ เราจะสามารถตื่นได้ทันทีในเวลาเดิมที่เราเคยตื่นเป็นประจำแล้วมันก็จะไม่หลับเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าต่อให้เราไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุก เราก็จะลืมตาในเวลานั้นเลย หรือนะคะ ถ้าเวลาที่เราหิวข้าวอะค่ะ ถ้าใครเคยกินข้าวที่เวลาเที่ยงตรงเป๊ะ พอถึงเวลาเที่ยงตรงอะค่ะ ร่างกายของเราอะค่ะ จะเกิดอาการฟ้องว่าเราหิว และต้องไปกินข้าวต่อให้เรามองไม่เห็นเวลาก็ตามต่อให้เรามองไม่เห็นนาฬิกาก็ตามว่าตอนนี้คือเวลาเที่ยงตรงแล้วอะค่ะ นี่คือการปรับตัวของนาฬิกาชีวิต มันทำให้นีค่ะ เริ่มสังเกตตัวเอง ในการที่จะใช้ชีวิตในการปรับตัวตรงนี้แล้วก็สามารถเอามาใช้ในการพัฒนาตัวเอง พัฒนายังไงนะคะ คือสมัยก่อนค่ะ ตอนตั้งแต่ที่นียังไม่ได้มีการออกกำลังกายค่ะนีจะตื่นประมาณ6โมง6โมงเช้าแล้วนีก็จะอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน ก็จะอยู่เวลานั้นจนกระทั่งนะคะ ออกกำลังกายนี่เลือกที่จะออกกำลังกายหลังเลิกงาน แต่ว่าพอหลังเลิกงานเราไม่สามารถที่จะระบุเวลาที่ชัดเจนได้บางวันก็ทำโอบ้าง บางวันเลิกช้า บางวันมีกินเลี้ยงมีสารพัดอย่างกว่าจะกลับถึงบ้าน มันทำให้เราเหนื่อยจนกระทั่งเวลาดังกล่าวไม่สามารถที่จะฟิกได้ในวันวันหนึ่งอะนะคะ มันทำให้นีตัดสินใจที่จะมาออกกำลังกายตอนเช้า นั่นหมายความว่านีจะต้องตื่นให้เร็วขึ้น ถ้าต้องการออกกำลังกายประมาณครึ่งชั่วโมงนีจะต้องตื่นประมาณตีห้า ตีห้าสิบห้านาทีเพื่อที่อีก15นาทีจะทำกิจวัตรส่วนตัวแล้วก็มาออกกำลังกาย วันแรกเลยค่ะ คิดจะออกกำลังกายตั้งนาฬิกาปลุกเลย ตี 5:15 ผลปรากฏว่าล้มเหลวค่ะเพราะว่า เหตุที่ล้มเหลวนะคะเนื่องจากว่านี่เลื่อนนาฬิกาปลุกของตัวเองอะจาก6 โมงมาเป็น ตี 5:15 45 นาทีนี้ร่างกายปรับไม่ไหวพอปรับไม่ไหวอะค่ะนอนก็นอนเวลาเดิมจะตื่นเพิ่มอีกเวลาใหม่มันทำให้การนอนของเราอะลดน้อยลงมันทำให้นีรวนนะคะไม่สามารถตื่นได้ก็คือตื่นมาก็จะ มันจะง่วงผิดปกติแล้วร่างกายปรับไม่ไหวมันก็ล้มเหลวดังนั้นค่ะนี่เริ่มสังเกตว่านี่จะทำยังไงนี่จะสามารถที่จะตื่นเช้าได้ ด้วยเวลาดังกล่าวได้นี่เลยลองปรับใหม่โดยการที่นี่มารู้เรื่องเกี่ยวกับนาฬิกาชีวิตว่าชีวิตของคนเรามีนาฬิกาชีวิตถ้ามันหิวมันจะหิวเวลาเดิมถ้ามันตื่นมันจะตื่นเวลาเดิมได้ถ้าเราทำเป็นกิจวัตรประจำวันดังนั้นสิ่งที่นีทำนะคะนีเริ่มถอยที่จะตื่นคือแทนที่นีจะตื่นนีจะตั้งนาฬิกา ตี 5:15เลยนีจะถอยลงทีละ10นาทีนีจะตื่น ตี 5:45แล้วเลื่อนลงมา อีก ตี 5:30ถอยลงมาทีละ15นาทีนะคะไม่ใช่10นาทีก็คือถอยลงมาเรื่อยๆแต่ว่าระยะเวลาที่เราถอยอะค่ะไม่ใช่วันนี้ถอยลง15นาทีพรุ่งนี้ถอยอีก15ไม่ใช่นะคะนี่ถอยเวลา15นาทีก็คือตื่น ตี 5:45ประมาณ1อาทิตย์ถัดไปนี่ถึงจะถอยลงอีกก็คือประมาณ ตี 5:30อีก1อาทิตย์แล้วก็ถอยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งสามารถตื่น ตี 5ได้เป็นปกติอะค่ะแล้วก็ใช้เวลานั้นอะในการที่จะใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติเรื่อยๆก็คือสามารถตื่นได้มันจะทำให้ร่างกายเกิดการปรับตัวและสามารถทำให้เราอะค่ะ มันเหมือนมันไม่ผิดแผนแล้วก็เกิดการที่พอร่างกายปรับตัวได้ทุกอย่างที่เราทำอะค่ะมันก็ค่อยๆทำได้แล้วก็กลายเป็นความสำเร็จที่เราจะทำได้ อันนี้คือแค่ตัวอย่างเรื่องของการออกกำลังกายแต่ในชีวิตจริงของเราค่ะมีอีกหลายเรื่องที่เราจะต้องปรับตัวเพื่อที่จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดอาจจะเรื่องการทำงานอย่างอื่นอาจจะเรื่องการดูแลสุขภาพร่างกายอย่างอื่นที่เราต้องใช้เวลาเข้ามาค่ะบางคนบอกออกกำลังกาย5นาที10นาทียังทำไม่ได้แต่การสไลด์โทรศัพท์อะค่ะ แป๊บเดียวเอง15นาที20นาทีอะมันสูญเสียเวลาเปล่าไปลองดูนะคะถ้าเกิดว่าเราจะปรับตอนเย็นก็ได้ถ้าเกิดว่าหลังเลิก5โมงค่ะช่วงนี้เราไม่มีโอกันด้วยถ้าเกิดว่าเราปรับที่ถ้าเลิกงานสัก5โมงกลับถึงบ้าน5โมงครึ่งอะค่ะออกกำลังกายสัก15นาทีอะจาก5โมงครึ่งถึง5โมง45ค่ะลองทำลองปรับใหม่ให้ทำทุกวันทุกวันทุกวันผ่านไป1อาทิตย์แล้วเพิ่มเป็น20นาทีเพิ่มเป็น30นาทีอะค่ะ มันจะทำให้การที่เราจะทำอะไรได้ง่ายขึ้นสำเร็จได้ง่ายขึ้นเพราะนาฬิกาชีวิตมันไม่สามารถที่จะสวิตช์เปลี่ยนได้เลยในเวลาครึ่งชั่วโมงเพราะณช่วงเวลาที่ครึ่งชั่วโมงอะค่ะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับร่างกายสำหรับชีวิตของเรามันรู้สึก เนื่องจากมนุษย์เองอ่ะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะมันจะทำให้ร่างกายเกิดความตึงเครียดและสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ก็จะไม่สำเร็จดังนั้นนะคะหากใครที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองหากใครที่ต้องการที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองนี่แนะนำว่าการปรับนาฬิกาชีวิตมีความสำคัญมากให้ปรับทีละน้อยๆทีละ10นาที15นาทีแล้วค่อยเพิ่มปริมาณขึ้นไปไม่ควรจะปรับเลยครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเพราะมันจะทำให้ร่างกายของเราเกิดการผิดปกติในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วมันจะเกิดการท้อในการที่เราอะค่ะจะทำกิจกรรมบางอย่างไม่ว่าจะทำอะไรหลายๆอย่างที่เราทำอะค่ะลองเอาข้อนี้ไปปรับดูเพราะตอนนี้ค่ะพอนี้รู้เคล็ดลับข้อนี้เสร็จเวลาที่นี้จะทำอะไรสักอย่างเช่นนี้เพิ่มเวลาสวดมนต์ในตอนเช้าอ่ะอีก15นาทีนี่ก็จะถอยกลับไปทีละ10นาที15นาทีทีละน้อยๆอะค่ะจนปัจจุบันนี้สามารถตื่นตี 3:30ได้โดยที่นี้ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าตอนแรกๆจากคนที่ตื่น6โมงอะค่ะจนปัจจุบันนี้ตื่นตี 3:30เพื่อที่จะมาออกกำลังกายมานั่งสมาธิอะค่ะ โดยการที่นี้ถอยกลับทีละ15นาที15นาทีแล้ววันนี้ค่ะนี่ก็ทำสำเร็จอันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่นี้อยากจะเล่าจะแชร์ให้ฟังหากใครที่ต้องการเปลี่ยนวิถีชีวิตปรับปรุงชีวิตตัวเองหรือพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยเอาเวลาค่ะเข้ามาทำประโยชน์ให้มากที่สุดนี่แนะนำให้ปรับเวลาทีละน้อยๆเพื่อให้ร่างกายหรือให้ชีวิตของเราอะค่ะมีการปรับให้เข้าที่เข้าทางทีละน้อยเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอาการเบิร์นเอาท์หรือไม่ให้เกิดอาการตึงเครียดจนเกินไปจนทำให้เราไม่สามารถทำอะไรต่อได้ ในเส้นทางที่เราต้องการหรือว่าบรรลุเป้าหมายได้ อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆค่ะที่นี้นำมาแชร์นี่หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะหากใครทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จยังไงเรามาคุยกันได้นะคะบางทีอาจจะมีเรื่องราวดีๆมาแชร์แล้วเราเติบโตไปพร้อมกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ